ครับสวัสดีครับ กับผมนายหยางเฉียวหวานนะครับเป็นครูสอนภาษาจีนนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมครับของชาวจีนนะครับ ที่ให้ผู้ชมได้ทราบนะครับปัจจุบันก็จะมีนักท่องเที่ยวจีนนะครับที่มาเที่ยว ประเทศไทยนะครับเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นบางที คนไทยอาจจะสงสัยว่าทำไมนักท่องเที่ยวจีนเนี่ย อาจจะมีพฤติกรรมแบบนี้อย่างนี้อาจจะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะครับคือเป็นความแตกต่างระหว่าง วัฒนธรรมนะครับก็เลยเราจะมีข้อสงสัยว่าทำไมนักท่องเที่ยวจีน เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับวันนี้ก็จะแนะนำนะครับว่า จริงๆแล้วที่วัฒนธรรมจีนกับวัฒนธรรมไทยก็ใกล้เคียงกันนะครับก็แต่ว่าก็จะมีความแตกต่างนิดหน่อยนะครับ สังเกตดูนะครับว่าคนไทยก็จะ สังเกตว่าเอ๊ะทำไมนักท่องเที่ยวจีนมาอยู่ประเทศไทยเนี่ยเวลา การ พูดคุยกันเนี่ย คนจีนก็จะค่อนข้างพูดเสียงดังใช่ไหมฮะ ก็คืออันนี้ก็คือว่าอยู่ประเทศจีนเนี่ยเราก็จะมีภาษาจีนกลางเป็นหลักนะครับแต่ว่าแต่ละท้องถิ่นก็จะมีภาษาท้องถิ่นด้วย แล้วแต่ละท้องถิ่นเนี่ย ในภาษาของแต่ละท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีเสียงสูงนะครับเสียงสูงเพราะฉะนั้นเวลาเขาจะพูด ภาษาท้องถิ่นของเขาเนี่ยค่อนข้างก็จะเวลาพูดออกมาก็จะเสียงดังนะครับเพราะมันเป็นภาษาที่เสียงสูงนะครับคือเวลาคุยกันอะไรก็จะ อาจจะเราฟังว่าเอ๊ะทำไมเขาพูดเสียงดังแต่จริงๆคือภาษาท้องถิ่นของเขาเนี่ยเป็นเสียงสูงนะครับอีกแบบหนึ่งก็คือในวัฒนธรรมจีนคือถ้าเพื่อนกันเจอกัน ถ้าเราพูดเสียงดังเนี่ยแสดงว่าเรารักเพื่อน นะครับเป็นการที่บอกว่าเราเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับคุยกันแบบ สนุกสนานแบบนี้นะครับคือเรามาเที่ยวต่างประเทศใช่ไหมครับ คือนักท่องเที่ยวจีนอาจจะมาจากกลุ่มนี้เจอกลุ่มนี้อ้าวมาจากประเทศจีนด้วยกันเขาเจอเพื่อนกันเป็น มาจากประเทศเดียวกันเขาก็จะคุยกันเสียงดังนะครับก็เหมือน บ้านเดียวกันนะครับเราจะคุยกันเสียงดังแบบนี้นะครับอันนี้ ก็เป็นวัฒนธรรมจีนนะครับอย่างหนึ่ง แล้วก็ส่วนที่อีกอันนึงก็คือพูดถึงว่านักท่องเที่ยวจีนมาอยู่เมืองไทยเนี่ยประเทศไทยนี้เราจะสังเกตดูว่า เป็นศาสนาพุทธ ก็จะมีวัด เยอะใช่ไหมครับอยู่ที่ประเทศจีนก็จะไม่มีวัดนะครับเขาจะนับถือศาสนาเต้าก็คือ นับถือเทพต่างๆหรือ เจ้าแม่กวนอิมนะครับเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวจีนมาอยู่ที่ประเทศไทยเวลาเขาจะไปวัดเขาจะไม่รู้ว่าการแต่งกาย ต้องแต่งกายยังไงเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอาจจะติดป้ายนะครับอธิบายว่า ก่อนที่จะเข้าไปในวัดเราต้องแต่งกายยังไงนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวจีนเขาอ่านแล้วเข้าใจเขาก็จะปฏิบัติตามนะฮะที่ตามที่ป้ายประกาศนะครับก็จะไม่มีปัญหานะครับ ส่วนที่เกี่ยวกับอาหารนะครับอาหารไทยกับอาหารจีน ก็แตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นคนภาคเหนืออยู่ที่ประเทศจีนเนี่ยเขาจะชอบกินอาหารที่มันๆแล้วก็เค็มอยู่ที่ภาคเหนือเนี่ยจะเป็นอากาศหนาวนะครับ แต่ภาคใต้นี้เขาจะกินอาหารเผ็ดนะครับอาหารเผ็ด เหมือนประเทศไทยนะครับ แต่ว่าคนจีนส่วนใหญ่เขาจะไม่กินอาหารดิบ เขาจะกินอาหารสุกแล้วนะครับ ผักก็กินผักสุกนะอาหารต่างๆเนื้ออะไรต่างๆก็กินสุกนะครับไม่กิน ผักดิบไม่กินนะครับ แต่ว่าที่อาหารไทยที่นักท่องเที่ยวจีนที่ชอบกินที่สุดก็คือ1ต้มยำกุ้งอะไรต่างๆอันดับ2ก็จะเป็นส้มตำนะฮะ ส้มตำอันนี้เป็นอาหารที่นักท่องเที่ยวจีนที่ชอบกินที่สุดนะครับ ที่นักท่องเที่ยวจีนมาประเทศไทยต้องไปหากิน อันนี้เกี่ยวกับอาหารนะครับส่วน อื่นๆก็ อยู่ประเทศไทยก็มีคนจีนใช่ไหมครับคนจีนเยอะที่อพยพมาจากประเทศจีนมาอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยก็เยอะก็นำวัฒนธรรมจีนเข้ามาที่ประเทศไทย หลักของวัฒนธรรมจีนก็คือเขาจะเน้น กตัญญู ความขยัน นะครับความซื่อสัตย์ นะครับ ก็คืออันนี้คล้ายๆกับวัฒนธรรมไทยอยู่แล้วนะครับก็เหมือนกันนะครับก็คือเราก็ต้องเป็นคนที่มีกตัญญูเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนขยันนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเราสังเกตดูว่า คนจีนเขาทำอะไรก็ชอบรีบทำนะฮะรีบทำเนาะเพราะว่าอยู่ที่ประเทศจีนเนี่ย เราจะรู้ว่าอยู่ที่ประเทศจีนประชากรจะเยอะ เวลาเราเดินทางไปข้างนอกไปที่ไหนทำอะไรเนี่ย ต้องรีบ นะเพราะว่าคนเยอะถ้าเราช้าเนี่ย ก็จะไม่ทัน เพราะฉะนั้นเวลานักท่องเที่ยวจีนเข้ามาในประเทศไทยเราก็สังเกตดูว่า บางทีเขาจะ กินข้าวก็กินรีบเวลาไปไหนมาไหนเขาก็จะรีบเพราะว่าอันนี้เกี่ยวกับที่อยู่ประเทศจีนเนี่ยมันประชากรเยอะเนาะเวลาเขาจะทำอะไรก็ต้องรีบเคยดูหนังภาพยนตร์ก็คือไทจงก็คือ Lost in Thailand สังเกตดูว่าพระเอกที่บอกว่า รถติดใช่ไหมครับรถติดเขาก็จะบอกเอ้า รีบรีบรีบไปรีบไปทีนี้คนขับรถแท็กซี่ก็บอกว่าใจเย็นๆ คนจีนเนี่ยเวลาทำอะไรก็จะ รีบรีบทำแต่คนไทยก็จะเป็นคนที่ใจเย็นๆใจเย็นๆแบบนี้ ผ่านภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้รู้นะครับว่าวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมจีนก็มีความแตกต่าง ในนิดหน่อยนะครับ ประสบการณ์ในด้านต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนนะครับก็ผมเคยรับ กลุ่มนักแสดงจากประเทศจีนนะครับที่มาร่วมงานไหมนานาชาติจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่ง นักแสดงที่มาที่ขอนแก่นนะครับเขาก็ชอบนะครับชอบหนึ่งก็คือชอบอาหารนะครับอาหารของที่นี่นะครับเขาบอกอร่อยนะครับอันที่สองคือชอบ สถานที่ท่องเที่ยวซึ่งเขาได้ไปเที่ยว วัดเก้าชั้นนะครับเขาถือว่าเป็นเขาบอกว่าเป็นวัดที่สวยงามนะครับที่เขาเคยเห็นนะครับ อันที่สามเขาพูดถึงก็คือ คนไทย ต้อนรับดีนะครับเขามาแล้วอบอุ่น แล้วเขาก็ยังสนใจในวัฒนธรรมไทย ชุดผ้าไหมไทยนะครับต่างๆเขาก็สนใจแล้วก็ยังสนใจในการเรียนภาษาไทยด้วยนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นเมืองพี่เมืองน้องกับ ขอนแก่นนะครับที่มาจาก เทศบาลหนานหนิงนะครับซึ่งหนานหนิงกับเทศบาลขอนแก่นเนี่ยก็เป็นเมืองพี่เมืองน้องกัน เขาก็มาที่ขอนแก่นทุกปีนะครับเขาก็ได้นำวัฒนธรรม แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดขอนแก่นไปเผยแพร่ที่ประเทศจีนนะครับทำให้ชาวจีนใน มณฑลกวางซีนะครับหรือในทั่วประเทศจีนนะครับได้รู้จักจังหวัดขอนแก่นของเราด้วยนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ นักท่องเที่ยวจีนที่มาเที่ยวประเทศไทยนะครับเราสังเกตดูแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไปเที่ยวหนึ่งก็คือทะเลนะครับ ก็จะไปภูเก็ตพัทยาอะไรนะครับที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ติดทะเล เพราะว่าวิวทะเลสวยนะครับแผนที่ประเทศจีนส่วนใหญ่จะไม่ติดทะเลเพราะฉะนั้นคนจีนเนี่ยเขาถ้ามาเที่ยวทะเลเนี่ยเขานึกถึงก็คือประเทศไทยนะครับที่ทะเลชายหาดที่สวยงามนะครับก็จะชอบมาเที่ยวนะครับอันที่สองก็จะไปที่ภาคเหนือก็คือเชียงใหม่นะครับ อันนี้ก็คือเนื่องจากว่าได้มีภาพยนตร์นะครับที่ คนจีนเราเรียกว่าไท่จงนะครับภาษาอังกฤษก็คือ Lost in Thailand นะครับซึ่งเป็นนักแสดง จีนนะครับมาถ่ายที่เชียงใหม่นะครับก็ทำให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยติดตามนะครับมาดู เมืองเชียงใหม่นะครับเป็นจำนวนมากนะครับ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจีนที่มาเที่ยวไทยเนี่ยก็คือเขาจะเน้นก็คือ1สถานที่พักนะครับสถานที่พักก็คือต้องสะอาด สะดวกนะครับก็คือไปไหนมาไหนก็สะดวกนะครับ อันที่2ก็คืออาหารเรื่องอาหารการกินนะครับอาหารการกินนี้ก็คือคนจีนเนี่ยถ้าอยู่ทางภาคเหนือเนี่ยเขาจะไม่ทานเผ็ดนะครับแต่ว่าอาหารทะเลเนี่ยทานได้แต่ว่าไม่ทานเผ็ดนะครับแต่ว่าอยู่ภาคใต้คนจีนที่อยู่ภาคใต้เนี่ยเขาทานเผ็ดได้นะครับเผ็ดได้ โดยเฉพาะที่เมืองฉงชิ่งนะครับเมืองฉงชิ่งมาจากเมืองฉงชิ่งเมืองสีฉวนเนี่ยเขากินรสชาติหม่าล่านะครับเขามาอยู่เมืองไทยก็สามารถที่ทานอาหารไทยได้สบายนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยคนจีนชอบเที่ยวแบบธรรมชาติมากกว่านะครับธรรมชาติมากกว่าไม่ว่าเป็นทะเลหรือไปเที่ยวภูเขาอะไรต่างๆเขาชอบที่แบบอะไรที่เป็นธรรมชาตินะครับที่มากกว่าเพราะว่าคนจีนนี้เขาชอบถ่ายรูปเนาะ อยู่ประเทศไทยเราอาจจะเล่น Facebook เล่น Twitter ได้แต่ว่าอยู่ประเทศจีนเนี่ยเขาจะเล่น WeChat นะครับ WeChat หรือว่า Weibo นะครับคือเวลาเขามาเที่ยวเสร็จแล้วก็จะถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้าใน Weibo นะครับก็คือทั่วโลก ที่ใช้ Weibo ก็จะมองเห็นภาพนะครับที่เขาไปเที่ยวเพราะฉะนั้นแต่ละสถานที่อาจจะต้องมีจุดที่สวยงามที่สามารถให้เขา ถ่ายรูปสวยๆนะครับ เอาไปส่งให้เพื่อนดูเนี่ยก็ยิ่งดีนะครับ แล้วคนจีนนี้ เขาก็ชอบความสนุกสนานนะครับชอบความสนุกสนานแต่ว่าก็จะสนุกสนานแบบไม่เหมือนทางตะวันตกนะครับ สนุกสนานแบบเป็นเพื่อนกัน นั่งคุยกันนั่งกินข้าวกันนั่งทานอาหารกันนะครับอันนี้แบบสนุกสนานแบบคนจีนนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งคนจีนที่มาเที่ยวประเทศไทยมีจุดประสงค์อีกอันหนึ่งก็คือมาช้อปปิ้งนะครับ มาซื้อของ ยกตัวอย่างมาซื้อของอาจจะเป็นโอท็อปของแต่ละท้องถิ่นนะครับที่มี สัญลักษณ์หรือว่ามี เอกลักษณ์ของท้องถิ่นนะครับถ้าอยู่ขอนแก่นเรารู้ว่าเป็นผ้าไหมนะครับคนจีนก็ชอบนะฮะ ที่ผ่านมา นักท่องเที่ยวจีนที่ผมเคยต้อนรับเนี่ยมาก็จะแนะนำไปที่หมู่บ้าน ชนบทนะครับไปดูผ้าไหมของทาง ขอนแก่นนะครับเขาก็ชอบนะครับซื้อกลับไปประเทศจีนก็เยอะนะครับ นักท่องเที่ยวจีนมาอยู่ประเทศไทยเนี่ยพูดถึงเรื่องการต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวจีนทำยังไงก็คือเราต้องทำให้เขารู้สึกว่าอบอุ่น นะครับซึ่งที่ตามประสบการณ์ที่เคยผ่านมาเวลานักท่องเที่ยวจีนมาแล้วเราก็จะใช้คล้ายๆกับว่าเป็นพิธีต้อนรับของทางอีสานเราจะมีผ้า ผูกเอวใช่ไหมครับแล้วก็มอบดอกไม้นะครับมอบดอกไม้แล้วก็ผูกเอวผ้าผูกเอวแล้วก็ ก็คือพาเขาไป ชม สถานที่ท่องเที่ยวของท้องที่ที่เรารู้สึกว่าสวยงามธรรมชาติอันที่สองก็คือจากอาหารที่เป็น เอกลักษณ์ของท้องถิ่นนะครับอาหารพื้นเมืองเนาะที่อร่อยอร่อยให้เขานะครับแล้วก็ดูแลเขาเป็นอย่างดีแล้วก็พูดถึงเรื่อง สถานที่ที่พักโรงแรมต่างๆเนี่ย หนึ่งก็คือพูดถึงว่าความสะอาดนะครับอันที่สองก็คือความสะดวกก็คือเขาไปไหนมาไหนจะได้สะดวกขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็น ที่นักท่องเที่ยวเขาจะ เน้น ถ้าเป็นอายุนะครับอายุ 40 ปีขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่จะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับแต่ถ้าวัยรุ่นอายุ 20 ถึง 30 อันนี้ประมาณนี้เขาพูดภาษาอังกฤษได้นะครับแล้วก็เขาจะใช้แอปแปลนะครับต่างๆ มาแปลได้อยู่นะครับอันนี้พูดถึงเรื่องปัญหาภาษานะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่พูดภาษาอังกฤษกัน เขาจะพูดแต่ภาษาจีนเราสังเกตดูเวลาเราไปที่ประเทศจีนก็เหมือนกัน ถ้าคนไทยไปเมืองจีนเนี่ยพูดภาษาอังกฤษเนี่ยคนจีนก็จะ ไม่รู้เขาก็ต้องใช้แอปแปลเหมือนกันนะครับเปลี่ยนนะ